สวัสดีค่ะ ใน อี พี สอง นี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการตัดเย็บม่านลอนรางเทปนะคะ เรามาเกาะติดการตัดเย็บกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการตัดเย็บดุมผ้าเข้ากับผ้าม่านนะคะ เขาจะเป็นลอนสวยเลยค่ะ เป็นเทปม่านลอนรูปแบบใหม่นะคะ เพราะสามารถถอดซักทำความสะอาดได้ง่ายกว่ารูปแบบเดิมค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องถอดรางให้ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการรีดผ้าค่ะ เพื่อเพิ่มความเรียบและความเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ เราจะรีดที่ร้านแล้วก็เก็บรายละเอียดที่หน้างานอีกรอบค่ะ และผ้าม่านของเราก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งงานลูกค้าพรุ่งนี้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่ อี พี สาม นะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจของเราค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย